โยเกิร์ตเช็คอินฟิตเนสฟิตหุ่นยั่วๆแต่หนุ่มหล่อข้างกายหน้าคุ้นเวอร์ ตั้งแต่กลับมาครองตัวสถานะโสดดูเหมือนว่านางแบบนักแสดงสาวโยเกิร์ตณัฐชา จะฮอตเปรี้ยงเป็นพิเศษมีงานเข้ามารัวๆ หลายคนรักและซัพพอร์ตแถม เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งคว้ารางวัลสาวปังแห่งปีอีกด้วย นอกจากสภาพจิตใจจะกลับมาสดใสอีกครั้งออร่าความสวยความแซ่บของสาวโยเกิร์ตก็เป็นที่พูดถึงบ่อยๆ ซึ่งต้องยอมรับว่าเธอดูแลตัวเองอย่างดีมาตลอด ล่าสุดเจ้าตัวอวดภาพเช็คอินที่ฟิตเนสแห่งหนึ่ง แต่หลายคนโฟกัสหนุ่มข้างกายหน้าคุ้นๆซึ่งหนึ่งในนั้น คือหลานชายของน็อตวิศรุตสามีซุปตาร์ชมพู่อารยานั่นเอง